อ๋อ ทีมบีคือมีแต่พญาเซิงอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวมาก่อนแล้ววันน้ำผมแกเพลงอยู่
เพลงอย่าง
บ่บอก
โอ้เพลงเป่านติ
บ่
เป็นยังไงเนี่ยคิดว่า เสียวความเอียงแน่มาสู่เดี๋ยวกล้องหนาดีกว่า พญาเซิงคิดว่าจะเอาดีอะไรมาสู้กับทีมซีครับ
ผมมันพี่ของดีอยู่แล้วครับไปเสื้อไผ่พี่เสื้อไผ่น้องอยู่แล้วนะ
เออ
จังไงผมก็เฮ็ดขาด อีหลี
ขาดคือแบบขาดพูดว่ามีโอกาสเขาซิ่งสิบ่ครับ
ขาดหมายถึงว่าแบบ ว้าว เอียงมาทีมบีขึ้นสุดยอดนะวะนะ แบบว่าได้เป็นก๊อปปี้ไม่ได้ก๊อปเปอร์เขาเลยนะแบบเฮ็ดแบบ ไอเดียในหัวนะแบบออกมาจากหัวใจเลยนั่นแหละ
โอ้ทีมซี่กับบ่ได้ไปก๊อปปี้ผู้ใดเป็นงานใหม่หมดทุกอย่างเลยแม้กระทั่งดนตรีเราก็ไม่เอาตามต้นฉบับดนตรีเราลงทุนทำเองหมด
แม่ทำเองอยู่ ทำเองทำไม่ได้ไหน
อาจารย์จ้างอาจารย์นะครับพี่น้องงบที่ได้มาจากตรงนี้คือเราจ้างใหม่หมดเลยทั้งชุดทั้ง costume ทั้งอะไรทุกอย่างใหม่หมดเลยแต่งหน้าทำผมใหม่หมดเลยดนตรีจ้างใหม่จ้างให้ดนตรีใหม่นะครับพี่น้องในงบประมาณที่ขอมาคือทุกอย่างใหม่หมด
ห้องหอยเพชรใหม่
ไม่อย่างนี้เจ้าเหรียญตามต้นฉบับอยู่เลย
หวายต้นฉบับจากไหน ว้ายไม่เห็นมันจะใส่อันนี้มันคือเอิญหลอก
เอา โอ้
เฮ้ยเขาเล่นหลอก
สังกัดหลอกบ่สังกัดหลอกก็สันบ่
เขาเล่นหลอกว้าย
เอาเขาแต่งกับสัมผัสชั่นกันโดดทีมบีกับทีมซีนั่น้
โอ ยมันเกิดอยู่แล้ว
ทีมซีทีมบีกับศรีสนาอย่างเดียวล่ะ
อะไรเนี่ย
น้ำหนักคู่ฝึก น้ำหนักคู่ฝึก
คนว่าบูดีที่ผมบอกที่ผมอาจจะ มีทรัพยากรหน่อยแต่ว่ากัน ตีต่อยกันเจ็บเพื่อกันแน่นอน
โอ้ <laughs> เพิ่นสิว่าเพิ่นตัวน้อยต่อยหนักขนาดนั้น
บ่ ตัวใหญ่กับต่อยหนักเพราะว่าทรัพยากรเขาหน่อยแต่ว่าเขาต่อยหนัก
โอ้ยนะพี่น้อง
ถึงทรัพยากรสิบ่หลายบ่ล้นบ่เหลือเนี่ยนะแบบเอามาอังเอามา แห้งหลายแห้งผิดหลายได้ไหมนี่
ทีมซี่ก็คิดว่าบ่ได้หลายนะครับก็น่าจะประมาณหนึ่งอยู่นะครับก็ไม่ได้เยอะ
คนหลายแห้งผิดหลายนั่นแหละคือขอเสียคะแนน
อันนี้คิดว่าแดนเซอร์ก็คือแบบบ่มีผิดเลยเพราะว่าเราการันตีด้วยถ้วยพระราชทาน3ถ้วยนะครับพี่น้อง แล้วก็ความพร้อมเพรียงของต้องให้เขานะครับศิลปกรรมมขนี่คือบอกเลยว่าไม่มีผิดมือนี่ยกขึ้นโอ้พี่น้อง อ๋ออย่างคือลองคุ้นแท้ คือกันดีๆตลอดพี่น้องคาเบียน่ะนะ
บ่
เขากับบ่บอกยังเราพี่น้องไก่ หนาไปที่เป็นที่
ให้ยัง
โชว์ก็ได้เนาะ
ทีวีโชว์มันก็เป็นทีโชว์อยู่แล้วเป็นที่ตัดสิน
ให้หนาไปที่เป็นที่ตัดสินนะครับพี่น้อง กล้องเหมือนไม่สางเลยว่าสันว่านะ
คือสิว่าบอสาง คือสิว่าจังสันครับพี่น้อง สิว่าจังสัน
ตอนนี้เรากำลังคิดหนักอยู่พี่น้องคือโจทย์ที่ได้มามันก็ค่อนข้างที่จะหนักนะครับนอกจากคิดน้ำโจทย์หนักเราก็ยังมาคิดว่าสิแพ้ทีม A บ่สิแพ้ทีม C บ่
บอ ผมนักกันนักทุก EP อยู่แล้วเพราะว่าผมอยากเอาแบบเอาของใหม่มาฝากพี่ฝากน้องเนี่ย
โอ
ผมก็เดี๋ยวแบบ
้
เอ้ยเอาเอ้ยปกติว่าแล้วสีร้องเพลงนี้นั่นนี่
อันนี้กับเพลงใหม่นะครับอันนี้กับเพลงใหม่เพลง
ทำไมอยู่แต่ว่าก็อยาก
ใหม่ที่ทุกคนไม่เคยเจอเลย
ผมเนี่ยมันมีเสื้อผ้าตลอดนี่
เสื้อผ้าอย่างคือปกติพ่อเฮียกล่องกับมีแต่แบบบอกไทยผสมลาวสิคือ
บ่
ขึ้นมาแล้วกล่องบอกไทยผสมลาวสิพี่น้อง
โอ้ ย
มันไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยก็คือแบบบอกขึ้นมากล่องว่าอยู่ บอกไทยผสมลาวบอกไทยตกลาวสิบอกนี่อันนี้ต้องซื้อบัตรเข้าไปดูนะครับพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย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 
มันมีอะไรแปลกใหม่เจ้านะ
ว้ายถ้าเบิ่งในกลุ่มปิดแล้วนะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพี่น้อง เอาซื้อบัตรจองตั๋วนั่น
ซื้อบัตรซื้อตั๋วพี่น้อง
จิ้มดิ่งจิ้มดิ่ง
มาขิงกันปานนี้แล้วพี่น้องต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้ นะครับ คือน้องคุณเบเท่
ว่าอยู่ใส่ยันนี่
ขิงกันคักเป็นว่าขิงซื่อนี่แหละพี่น้องจริงๆเราก็หากันแพงกันด้วยเก่านั่นแหละ
บ่อย่ามาหาข่อย อย่ามาใกล้ข่อยเจ้าคนละที่ว่าข่อย
โอ้คนละที่มาคอย
ตอนนี้ เขาเล่นแล้วเขายังเป็นพี่น้องกันไหมตอนนี้เขา ว่าได้เป็นพี่น้องกันแล้วเขาขาดกันกับพี่น้องแล้วเขาคนละทีมแล้วคนละสังกัดแล้วเนาะ
โอ้ตอนนี้คนละที่มาสันเถาะ
เขาคนละทีมแล้วเขาบ่เป็นพี่น้องกันแล้วเขาสิขาฟันกันอยู่ในหน้าเวทีพี่น้องต้องซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมจังสิได้รุ่นน้ำพี่น้ำน้อง
เอาผู้ใดสิเอาเกาโดดข่อยบ่ขอเขาชิงน้ำมูดดอกพี่น้องกันสิมาขิงกันบัดนี้
ว้าย
กันสิมา ไล่ขาไล่ฟันกันมานี่ผู้ใดสิเอาเกาโดดถวยรางวัลน่ะข่อยบ่อยากขาก็บ่ได้ดอก
ฟันเลยผลการงานการแสดง
นั่นล่ะมาฟันบ่ได้มีดเอาดาบมาฟันกันดอก
นั่นล่ะ
กันสิไล่ดาบไล่ฟันกันมานี่ข่อยก็บ่ขอยุ่งเกี่ยวพี่น้องก็สิขอไปเนิบๆนะครับไปคือจัง
บ่
กระต่ายกับ
ไปเนิบๆตลอด
ไปคือจังกระต่ายไปคือจังกระต่ายกับเต่า
บ่เคย เฝ้า
พ่อใหญ่กองนี่ก็ให้ พ่อใหญ่กองนี่ก็ให้เป็นแบบว่า กระต่ายซะผมจะเป็นเต่าดอกนะสุดท้ายจังไดมันก็ต้องแพ้เต่าอยู่ดีโอเคครับผมไปก่อนบ๊ายบาย
โอ้ยคือเต่า เต่ากับเต่าคือเต่าอะไรนะ
เซอร์ไพรส์กล้อง เซอร์ไพรส์ก่อน <laughs> โอเคครับพี่น้องได้สิเบื้องของอื่นบ๊ายบายสู้ๆไอ้
บ่
เดี๋ยวจะพาไปดูทีมงานเบื้องหลัง backstage นะครับ พี่น้องอย่าถือตดโกซ่าเด้อพี่น้องบางที่บางสิ่งบางอย่างเข้ากับอย่าอินเกินไปนะครับกาสิมีถกเถียงกันแน่ขิงกันแน่มันก็เพื่ออรรถรสในการไล่ในการแสดงนะบ่แม่นว่าโอ๊ยบักนี้ขิงมันกูสร้างมาแล้ว บักนี้มันมาขิงลูกกูบักนั้นไปด่าลูกกูสิพี่น้องอย่าเด้อคือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในค่ายเดียวกันมันก็รักกันเหมือนเดิมนะครับพี่น้องให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเราจะไม่ดูให้มันซีเรียส อย่าเบิ่งจนว่าอินจะว่าเกินไปพี่น้อง โอ้อันนี้ทีมไหนครับนี่ ทีมไหนครับนี่ อาจารย์สวัสดีครับทีมไหนนะครับ ป้าทีมเอขนมาวงโยกมาเหมือนขอนแก่นเอาโลด ป้าอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ ป้า ทีมเอขนวงโยกมาเหมือนขอนแก่นเอาโลดพี่น้อง โอ้ไม่ยังนั่น ป้า คู่ฝึกไปขนของมาเองเลยพี่น้อง ลองให้ละ อาจสิมีถกเถียงกันแน่อาจสิมีขิงกันแน่ฟาดฟันกันแน่พี่น้องมันเป็นอรรถรสในการแข่งขันนะครับพี่น้อง ขันสิมาจืดชืดเจ้าเอารถข่อยบ่เอาดอกที่หนึ่งน่ะโอ้มันก็จะเป็นของเจ้าละมันก็จะเป็นของข่อยแล้วล่ะ มันก็สิบ่ม่วนพี่น้องมันก็ต้องมีถกเถียงกันแน่นะครับเฮาก็อย่าอินอย่าว่าเกินไปเฮากับเบิ่งเห็นพอดีพองามสุดท้ายแล้วก็เป็นผลงานของลูกๆโตเกียวคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องผู้ใดเฮ็ดดีผู้นั้นก็ได้ผลงานไปต่อยอดครับ บางคนอีหลายโอ้ย กูเศร้ามักมันและบอกอันนี้มันไปขิงลูกกูคักหลายมันว่าเจ้าของคักโพดก็สิว่าเด้ มันว่าลูกกูคักโพดมันไปขิงลูกกูคักโพด เศร้ามักมันแล้วเศร้าติดตามมันแล้วอย่าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเผื่อเป็นความบันเทิงสุดท้ายแล้วก็ฮักกันคือเก่า ครับเอาไปยังไงบ้างครับคุณครูบิ๊กกี้
บอกว่า อยาก
<laughs> เอาไปนะ
คือหอยวิทยา
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ FC บอกว่าครูบิ๊กกี้น่ารักมาก
ใช่เห็นหน้าที่เราคิดหอยวิทยาเนี่ยเปล่า
โอ้เนาะ คิดฮอดเนาะ อย่าพาหายไหมเราขอเสียหายน้ำ
นี่ก็บักโตกหายทำกันดี
คิดฮอดเนาะ คือบิ๊กกี้ไห้พี่น้องเพิ่นไห้น้ำพี่วิทย์เห็นหน้าครูชินจังแล้ว คิดเห็นพี่วิทย์ว่าซั่นว่า คือคนมันเคยร่วมงานกันเนาะพี่น้องเนาะร่วมงานนำกัน เห็นหน้ากันซุมื้อ
โอ้ยเนี่ยโอเคสิ
เรื่องก็
แต่ว่าไม่มีคะแนนน้ำตานะคะ แหม ที่ทำอยู่ลุยซุยเนาะ
คือเดี๋ยวข้าวอ่านคุณบิกี ไปค้นเกียร์ลอยมาแต่สารคามรถพ่วงหนึ่งไหมนี่เรียบอ่ะ
คนเกลียดเท่าบุสินบักกำอยู่แล้ว
เราไม่ได้แสดงให้พี่น้องเราหายอีหลี
เอาทุกคนก็ต้องรู้ว่าพี่กับวิทยาสนิทกันนะดีกับวิทยาสนิทกันมาก
ใช่ไหม เนี่ยเพราะว่า คุณบิกกี้กับพี่วิทย์กับค่อนข้างแม่สวัสดีครับ
จับเวลาทีมเอหมดเวลานี่เกินเวลานี่ไปยิงก่อน ทีมเอหมดเวลาแล้วนะนี่ ทีมเอหมดเวลาแล้วนี่
คุณดิยี่เป็นคนน่ารักนะครับแกเป็นคนน่ารักแกเป็นคนพูดดี
5 บาท 10 บาทหมดยังฟุกบนรถอ่ะ จำมารถอันนี้นะ
พี่น้อง อันนี้ก็ พี่น้องให้เอาเสียวไปจอดบ่ ไปจอดใส่คุบิกี้อ่ะ แล้วก็กล้องบอสได้นี่
เอาบอก เอาเหรอ ว้าย จังไร ก็นี่แหละค่ะความจริงค่ะ
เอซี่บอกว่าให้น้ำกอดกอดกอดว่าซั่น
ทุกคนจะรู้หรอ
คือ ปากแล้วสิเป็นทรงนี้แมันสิให้สิหัวแล้วสิเป็นทรงนี้พี่น้อง
เพื่อน ที่พ่ออยู่ที่ย่าม ฟังหันกันไปกับตรงแล้วว่ากันเรื่องวิทยาเนาะคือ ข้อดีก็คือว่า อีกประมาณ3 วันจะได้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วจะหายใจเองได้แล้ว ที่สำคัญก็คือว่า น้องมีปฏิกิริยาดีขึ้นเยอะมาก กับ ร่างกายคือ react ร่างกายดีขึ้นเยอะมาก มีการบิดขี้เกียจยืดขี้เกียจ จะลุกจากเตียงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องมัดเพิ่มเลย เขาน่าจะไม่รู้ตัวหรอกแต่ว่ามันมีพันธนาการใช่ไหมล่ะ มันในพันธนาการแล้วก็ เขาก็แยกตัวเองออกมาแล้วก็เมื่อวานให้อาหารได้กินข้าวแล้วทางสายยางเป็นนม ข้าวดีแต่คิดฮอดอยากให้เพิ่นมาเบิ่งว่า เขามี ให้มาเบิ่งโชว์ทิมซี่ก็แบบว่า
อ๋อ ใช่ เดี๋ยวตนพี่น้องเดี๋ยวตนนะครับคนแบบรวมงานน้ำกันไปงานนะสิคือผมกับพี่วิทย์เนี่ยอยู่ด้วยกันมาก็นานแต่ว่า กับพี่วิทย์กับเขามาในช่วงหนึ่งของโตเกียวเนาะแต่ว่า คือสิเพิ่งมาสนิทกันเพิ่งหยอกพี่วิทย์กับเพิ่งกล้าหยอกผมก็เพิ่งหยอกพี่วิทย์ว่าง2 เดือนว่างเดือนกว่า2 เดือนนี่แหละแต่ว่าที่ ก่อนหน้านี้ก็คือเรียนด้วยกันเว้ากันมวนกันตลอดแต่ว่าจะไม่ค่อยได้สนิทกันไม่ค่อยได้แบบมาหยอกมาเล่นกันสินะแล้วอันนี้เป็นช่วงที่แบบว่าผมกับพี่วิทย์ก็ กำลังหยอกกำลังอย่างสินะเวลาไปงานไปอย่างสิมักหยอกแกก็เสียยาพี่วิทยาศาสตร์พี่วิทย์ คุณพี่คุณแม่อะไรอื่นแล้วโอ้มึงอะไรเนี่ยยังสิมักหยอกกันนะครับหยอกกันแกเป็นคนนิสัยดีพี่วิทย์เป็นคนที่นิสัยดีคนหนึ่งแล้วเป็นคนที่เสียสละด้วยแล้วแกก็อยู่ทีมซีนะครับทีมซีกับมี่ผมอาร์ตแล้วกับพี่เจนนี่แล้วกับลิโอนะครับก็แสดงจริงๆก็ต้องมีพี่วิทย์ด้วยแต่ว่าการแสดงอันนี้มันก็ขาดอย่างไปสักอย่างพี่น้องเนาะเอากระทะเบิงเอา โอ้อันนี้มีแนวขายบ่ครับเนี่ย อันไหนครับ ขายแต่ตัวบ่ครับ ไปไหนงาน
วันนี้ใครมาชมหน้างานนะรับฟรีไปเลยนะกระบองไฟเด้อ กระบองไฟ
อ๋อแจกฟรีวันนี้แจกฟรี
กระบองไฟพร้อมลายเซ็นนันตี้นะครับ ผู้ไปน้อง
แจกฟรีกระบองไฟใครมานะแต่ว่าต้องซื้อบัตรเข้างานจะให้เด้อ
บัตรหนึ่งใบได้กระบองไฟหนึ่งอัน
เสื้อผ้าทีมไหนนี้
ทีมบีกูบิกี่คนมาบางหันครับ
ทีมบีเอามาจากปารีสมาแล้วก็นี่ช่วยกับพามา โหดแท้ โหดว่า
โค้ชแต่ละโค้ชคือแบบสุดยอดมาก มีแต่ สุดยอดทั้งนั้นอาจารย์บิวกับ
อุ้ยอะไรนี่แต่งตัวลุกอะไรวันนี้นี่ ลุกอะไรวันนี้
ลุกเป็นน้องบราวสติกเกอร์ไม่ได้ครับผมได้แต่งตา
เต้นน้ำบาวสิ วันนี้บอกกล้องแล้ว
หาเบิ้งทีมซี่พี่น้องว่าร้ายว่าร้าย
วันนี้ก็เป็นหนังใสๆมื่อนี้
เอาเมื่อขึ้นใจดานิกนะผม หยอดน้ำหนาเลยโอ้ย
หน้าเงามากน้ำมันทาหรือเปล่า
อันนี้นาสดนะครับผมหน้าสดไม่ได้แต่งหน้าถ้าคิดขึ้นแบบเดียวเพราะว่า ดานิกทั้งคู่
ขายของ
สบู่พ่อใช้สบู่พ่อ
ขายของแล้ว บัตรหนึ่งใบ
ไม่ได้คะแนนจากทีม
บัตรหนึ่งใบ ได้กระบองไฟหนึ่งอันพี่น้องบัตรหนึ่งใบได้กระบองไฟหนึ่งอันเนาะครับ
ใช่ถ้ามาซื้อหน้างานก็มีกระบองไฟ
วาสิบอยังขอก็ได้ลืมใจบางหัน แต่ละทีมนี่ว่าสิเวาเรียงคู่ฝึกนะครับ แต่ละทีมนี่มีแต่สุดยอดสุดยอดเลยอาจารย์บิวกับกลั่นปีด้วยถวยพระราชทาน คู่บีกับเป็นคู่ฝึกซ้อมหลายวง คู่บีกี่กับผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับบนเวทีของโตเกียวมิวสิก
โทษกับโทษกรรมการอลังการแน่
ทั้งหางบอ
โชว์บอลกับอร่อยนะวันโตประท่าน
โต๊ะกรรมการมีไฟนะคะมีไฟตั้งโต๊ะค่ะ
เอาไว้ลงคะแนนใช่ไหม
เอาไว้ส่งคะแนนค่ะ
ระวัง
บอสก็มีโชว์ใช่ไหมครับวันนี้
ระวังระวังเด้อ
บอสก็มีโชว์ใช่ไหมครับวันนี้
มีโชว์บอส โชว์บอสกับอร่อยนะโชว์บอสอีก3ทีที่แพ้บอส
บาสคือปกติแล้วเวลาเราไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยบอสสิเขามาเป็นตัวแสดงรวมซื้อแต่วันนี้พิเศษสุดก็คือบอสโชว์คนเดียวแล้วก็โชว์ใหญ่ด้วย
ใหญ่กว่าทั้ง3โชว์ที่ทำมานี่อีกโชว์บอส
บาสพี่น้อง
เขาบนโลด
ปกตินี่
กับด้วยแม่แซมมี่โชว์บอสน่ะ
ปกตินี่
เขาแม่แซมมี่นะโชว์บอสน่ะ
ปกตินี่บอสจะเป็นตัวประกอบ
โชว์นี้
อันนี้บอกครับผมครับโชว์บอสอ่ะ
ไงว่าไงกับเบิ้งตัวแม่แซมโลด
แม่ว่าไงกับเบิ้งจากเด้อค่ะ
บาส
คุณชินจังค่ะแม่ร้องไห้ไหมนี่วันนี้
<laughs> ต้องรอดูนะครับแม่ เอาบอดเอาอะไร
ลั่นลั่น ลั่นลั่นลั่นเปิดเลยกับเพื่อนเลย เสมือนจริงเลย
มาโทรหาเข้างาน
บอส ก็ส่งคิวไปตั้งแต่ก็สอบให้ตัวเลย
ตลอด บอกกิ้ง
วันนี้เปิดตัวแดนเซอร์ใหม่เด้อ เป็นตาย่านมากแต่ละทีมวันนี้ เบสบอยไม่ได้กินกาแฟเลยวันนี้ โอ้ยคนเลี้ยงหรอกสู เลี้ยงรถเลี้ยง10 แก้วกับพ่อทำนั่นนะ อันนี้ตัวอะไรนี่ มองมันกลายเป็นหกมองเหมือนกันนะ ข้างเขาของลูกค้า อันนี้ซ้อมโชว์ <laughs> ซ้อม ซ้อมสู่ อ๋อน้ำตาลเสียงดีไปไหมนี่ เสียงดีเกินไหมนี่ ลิปซิงหรือเปล่า ลิปซิงไหมนี่ทำไมเสียงดีขนาดนี้ ครูพี่เป็นไงบ้างโซมากกว่านี้
ไทยโซยูมึงซ้อมแล้ว
ซ้อมหลายครั้งแล้วเนี่ย ขนาดนั้นหรอคู่
บอชนะบอลูชนะบอชนะแต่ว่า
โอ้ซื้อหนากว่าคือที่บีบบ่เห็นอีหยังเลยบ่เห็นอีหยัง
ไปแล้วค่ะ
ลั่นก็ไป
ลั่นแบบซุ่มๆหรือเปล่า
ลั่นแบบซุ่มๆไม่โชว์ออกมาหมด อีหลีพิตยานอยู่ พิตยานอยู่นะ
มันหน้าตาเป็นตะยาน พูดอะไรยังไม่กินนี่ไม่ได้ไปกี่ร้อยกินเบิร์ดเนี่ย
ฉันมาแมนฉันไหลสวยฉันมากินเขาอยู่นี่เขาบริจะกอง ฉันเอาคุณบริกินมูให้เราเซลนะบัดนี้บ้านแม็กซ์แล้วก็เลยขนมาฉันกิน
โอ้คุณน่ารักแถวบ้านแม็กซ์ลัน บ้านแม็กซ์ลันขนให้มากินบ้านแม็กซ์ลันอยู่ทีมดีค่ะ
เออเห็นมาละ โอ้ย เคลียร์งานเยอะเนี่ยเมื่อคืนก็ได้นอนดึกเนี่ย หลากหลายงานเราเอ้ยงานรถแห่งานอย่างเนี้ย เสืออีกเสือยัง เบสขอแก้วใหญ่เมื่อวาน ขอแก้วฟูเมื่อวาน แซ่บ
แก้วธรรมดา
ใช่ อาร์ตี้ไปดูเขาเจ้าเตรียมกัน อะไรนะสวัสดีครับผม